โอ้ยมาถึงแล้วค่ะทุกคนร้อนมากเลย สั่งมาห่อนแถวนี้นะพ่อใหญ่ เป็นไงคะร้อนร้อนมากร้อนไม้
อากาศร้อนจริงร้อนเดือด
แมน <laughs> ห่อนแห้ง นี่ลูกชาย
มาแล้วต้องไหว้นะคะคนสวยอ่า
โอ้ขอบคุณค่ะ พ่อใหญ่ เด็กๆนะคะวันนี้มาครบทีมโอ้โห วัยรุ่นวัยรุ่น
ลูกมาไปไหว้พระ
คุณป้า
สวัสดี
แม่สวัสดีค่ะ น้องขนม
มาทำบุญกัน
น้องเออเออ
ไป
ไปค่ะไปไหว้พระกัน
มาค่ะไปไหว้พระกันป้า
อันนี้เราจะเวียน เวียนดอกไม้รอบองค์พระธาตุพนมกันนะคะ โอ้ยห่อนคักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาเที่ยงวัน พ่อใหญ่ ร้อนไหม ร้อนมากแต่ก็เย็นนะมันมี มีลมนะคะทุกคนหยอดเหรียญแล้วค่ะคุณ
ศูนย์พิพิธภัณฑ์ ครับศรีโคตรบูรณ์นะครับของทางวัดพระธาตุพนมของเรา
สวยมาก
เคารพ
นี่ทุกคนเรามาถึงหาดแห่แล้ว
หาดแห่สวัสดีค่ะ
นี่
ตอนนี้เรามาถึงหาดแห่
ตอนนี้นะ หาดแห่ค่ะ
หาดแห่บ่นั่งโอ้ หาดแห่ของมุกดาหารนะคะเชิญทุกคนลงเรือค่ะ
ไป ของธาตุพนม
แต่
แตว
บอกอย่างก็ผิดว่าตัดค่ะตัดตัดตัด
ไม่ต้องตัด
ไป
ไปลงไปเลยเรา
ไปเร็วๆจ้ะป้า สวัสดีค่ะ
สูงขนาดเลยนะเนี่ย ไปเราจะลงเรือกัน
อยากแนะนำจ้าแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ไม่ดีกว่าจ้า
เราไปขึ้นเรือเพื่อที่จะข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าหาดแหมอยู่ตรงกลางแม่น้ำโขง
อืม
ใช่แล้วก็หาดแหนี่จะเป็นหาดที่เป็นหาดมีก้อนหิน ไม่ใช่ทรายนะคะน้ำจะใสหน่อย
ไปไปด้วยกันนี่หมดไหม
แก หมด
หมดปะลูก
หมดค่ะหมด เฮ้ย
หนึ่งนะครับ
แม่โทรศัพท์สามเครื่องเลยวะ
เอ้ยถ่ายรูปใส่กันเนี่ย
ให้อันพวกภูเก็ตเบิ่งก็
นะใครใครจะถ่ายรูปเพื่อจะถ่ายเราเด้อเว้ยจัดเต็ม
เอ๋
เอามานั่งกัน
ตาต้า คุณนา
ขนม
ทิกเกอร์กับพอตเตอร์
พูดว่าบือสวยสวยขนมน่ะ เดี๋ยวไปหนึ่งเด้อเอา
ไป
เอามาผีพอโด
นั่งลงเลย
ไป หายไปเลยครับ
นั่งลงเด้อลูกเอ้ย
นั่งลงนั่งลง
น้ำนั่งลงนั่งลง
บ่ต้องอยากเท่เด้อ
ลอกแล้วครับ
นั่งลงนะจ๊ะ นั่งลงจ้านั่งลงนะพ่อ
มาเลยเอา
นี่นะคะ
ถึงเกาะหาดแห่แล้ว โอ้ยห่อนค่ะพี่น้องเลย ร้อนมาก โคตรร้อนเลยค่ะ เอื่อยไฟโคตรร้อนเลยค่ะ
ตรงห้าล้อสามฝั่งโน่นมาถึงฝั่งนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะ ดาราดาราโอ้ดารา
อย่าหักหลัง
ดารา วัยรุ่นหมู่สี่โอ้ยดาราค่ะโอ้หล่อ <laughs> มาค่ะโอ้โหคนสวย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรแข็งแรงแข็งแรง อืมคุณป้า
แต่ไฟเวียนหัว
<laughs> ยายเวียนหัวยายมา
เวียนหัว
<laughs> ถึงแล้ว วันนี้น้ำมันไหลแรงแท้ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำโขงนะคะ น้ำใสมากเลย ตอนนี้เราถึงหาดแห่กันแล้วนะคะเปลี่ยนชุดค่ะทุกคน โน่ รู้สึกวันนี้น้ำจะไหลแรงมากแต่น้ำใสมากเลยดูดิ แซ่จะขากับพ่อเราพี่น้อง สนุกไหมคะ เย็นไหม โอ้โห ไอ้คนหล่อ ยังมากับพ่ออยู่ โอ้ กี่รอบแล้วเนี่ยยังไม่ล่วงเลย ลอยไปเป็นขี้เลยอ่ะ <laughs> ระวังหัวชนไม้นะคะคุณ
ลึกเดี๋ยวไปนู่น
อ้าวคุณมาจากไหนคะคุณ
ยืนกันยืนอีหลายืน
ยืนยังไง
ยืนมาได้
ยืนบ่ได้
ยืนยังไงนี่จ้ามาแล้วจ้า
โอ้พนักงานเสิร์ฟ
จ้ามาแล้วจ้าพนักงานเสิร์ฟมามาใหม่จ้าสวยกว่าเดิม
โอ้
มาใหม่มาใหม่ มาใหม่จ้า
มีแต่เกิบมีแต่เกิบลูก
อ้าวของกินค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของกินนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคได้แล้ว
ยืนดีๆยืนดีๆเดี๋ยวลูกอันนั้น
เออ
แม่เปียกหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
จ้าเอาผักให้หน่อยจ้า
<laughs> พอเอาแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยผักร่วงอาหารมาหา
ไม่ค่ะไม่ค่ะร้านนี้คืองามเหรอค่ะ
มาค่ะ จ้ามาใหม่จ้า
มาใหม่
วันทำงานวันแรกจ้าติ๊บไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ใหม่
ติ๊บไม่รู้จะได้หรือเปล่าจ้า
โอ้ เด็กๆก็ห่วงเล่นอย่างเดียวละนอนกล่อมดิอ่าไปได้เลย โอ้
หัวตำ
นี้เราก็กำลังจะออกจากเกาะกันนะคะ ทุกคนนี่เรือมารับเราแล้ว เรือมารับเราแล้วค่ะ ทุกคนเรากำลังออกจากเกาะ ข้างหลัง ไปค่ะ ฮู้ฮู้อากาศดีค่ะ โอ้ยอากาศกำลังดีเลย บรรยากาศดีมาก ไปลงเรือลงเรือ
เอาเรื่องอะไรกันแน่นี่
ฮึบ
ลำเก่าแหละ
ดาราขนมเอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ ดูแล้ว
ไปทายเอาผัวเลยเนี่ย ดารา
กลับขึ้นฝั่งกันนะคะทุกคน เดี๋ยวมาใหม่